เจ้าขวดนี้เป็นน้ำส้มที่อยู่เป็นอะไรนะวาจิน่าไม่ใช่ออเรนจิน่าซึ่งอยู่ที่ คริสปี้คริสปี้ อ่าผมหมายถึง คริสปี้เนี่ยฮะเป็นเป็นขนมอะนะคริสปี้คริสปี้ คริสปี้การไม่ใช่คริสปี้ครีม เนี่ยมันก็จะมามีมีมีขายอยู่เดี๋ยวผมวางแปะ voucher เอาไว้ให้นะ นี่ไงอันนี้เป็นแพ็คกล่อง สามชิ้น เวลาเราซื้อจาก voucher ที่เป็นเอ่อ คิว อาร์ code ก็จะราคาถูกกว่านะครับ เดี๋ยวก็ไปดู แต่อันนี้ อันนี้ของเด็ดฮะแค่ชื่อก็เสียวแล้ว ไข่หมึก ลูกกำลังกินฮะ